ที่วัดปทุมคงคาใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมวันนี้ มาทำบุญนะครับแล้วก็โชคดีนะครับเจอหลวงพี่นะครับ
เจอหลวงพี่
ซึ่งอนุญาตให้เข้าชมภายในวิหารนะฮะเป็นกรณีพิเศษนะฮะ
เดี๋ยวดูครับ อันนี้พระวิหารใช่ไหม
โอ้โหมี พระพุทธรูปที่งดงามนะฮะมากมายเลยนะฮะ
ปฏิสถานพระพุทธรูปสำคัญ โอ้โห นี่คือพระอะไรนะครับพระสยามเทวาธิราชใช่ไหม
ใช่ครับผมนี่พระมหาจักรพรรดินะฮะ
พระมหาจักรพรรดิครับ
เกจิต่างๆนะครับมีพระพุทธรูปที่งดงามเป็นพระวิหารที่
ท่านประดิษฐานโอ้โหพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่มากมายซ้อนกันสององค์
ขออนุญาตนะครับ
นี่ครับท่าน
ขออนุญาตนะครับนี่ฮะ
ประดิษฐานเลยนะผมบอก
ใช่ครับผม
มีพุทธลักษณะที่งดงามมากเลย
ใช่ครับผมอ่ะเดี๋ยว
มีครับนี่ครับ
โอ้อันนี้เป็นฐานนะฮะฐานปูนเก่าแก่นะฮะแต่เนื่องจากว่าเดี๋ยวหลวงพี่ต้องไปทำกิจนะฮะเดี๋ยวเราจะอาราธนาก่อนจะได้ไม่ไปรบกวนกิจของหลวงพี่นะฮะ
โบราณมากครับ พระปางป่าลิไลครับ เก่าแก่มาก แล้วก็ เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะปรับชมจุดอื่นครับโอเคครับ
ได้ครับผม ครับ ไปปักในกระถางครับเนี่ยกระถางข้างหน้านี่เลยลูก จับสีแดงๆนั่นแล้วก็ เอาละ ไปเดี๋ยวไปดูในพระอุโบสถต่อไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวหลวงพี่ต้องไปทำกิจด้วยนะครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมเราเป็นกรณีพิเศษเลยนะครับเราได้มากราบพระอุโบสถนะครับที่ประดิษฐานพระมหาจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์
วัดปทุมคงคานะฮะ
พระปทุมคงคา
หลวงพี่นะฮะอนุญาตเป็นกรณีพิเศษนะฮะให้เข้ามานะครับยังไม่ถึงเวลาเลยนะฮะ ที่จะเปิด
จริงๆเขาเปิด4 โมงนะ
ใช่ครับผม เดี๋ยวนี้ฮิโรคุงจะได้มากราบสักการะนะฮะ
ใช่ครับอย่างใกล้ชิด
หลังจากที่ ตั้งใจมานานฮะ
นี่
ขออนุญาตหลวงพี่ก่อนลูก
โอ้
โอ้ ว้าวงดงามมากๆนะครับ
ท่านผู้ชมองค์ใหญ่มากครับ
พระมหาจักรพรรดิครับผมฮิโรคุงครับ
ประดิษฐานแล้ว
เป็นหนึ่งในพุทธลักษณะที่งดงามมากนะฮะ ฮิโรคุงครับ
ใกล้ๆเลยครับซูมเลยครับ
ฮิโรคุงสมนะฮะสมดังตั้งจิตเลยนะฮะ นี่ ฮิโรคุงสมดังตั้งจิตเลยนะครับ
ใช่ครับตอนนี้ผมจะมากราบสักการะอย่างใกล้ชิดครับ
นี่เป็นพระมหาจักรพรรดินะฮะ
นี่ครับคุณพ่อซูมใกล้ๆเลย
1ใน 2 ของกรุงเทพมหานครที่มีความงดงามนะฮะ เดี๋ยวฮิโรคุงขอเชิญตั้งจิตอธิษฐานนะเพราะเดี๋ยวหลวงพี่ต้องไปทำกิจ
เป็นพระมหาจักรพรรดิ องค์แรกๆเลย
อ๋อเดี๋ยวช่วงบ่ายจะมี มาถวายเทียนนะฮะ
ผู้ชมครับองค์นี้นี่แปลกมากๆเลยนะตรงกลางนี่ท่านปิดองค์หมดเลยนะ
ใช่ครับผมเป็นเครื่องทรงปิดมันงดงามมากเลยนะ
ใช่ แล้วก็มี
มีสังวาลมี่
ตางๆเลย
เครื่องทรงที่ บอกว่าตรงๆเป็นพุทธลักษณะที่งดงามนะฮะ
ใช่ครับ
ที่ฮิโรคุงไปดูที่วัดหน้าพระเมรุที่พระนครศรีอยุธยานะก็
ใช่ครับที่ประดิษฐานพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีจันทร์เพชรปรมาลัยโลกนาถ
อันนี้ก็ งดงามมากนะฮะอันนี้คือพระพุทธมหาชนกนะฮะพระพุทธมหาชนกนะฮะ
องค์นี้ก็งดงามมาก พระพุทธมหา ครับ
ใช่ครับผมงดงามจริงๆนะฮะ
เขาเขียนระบุพระนามไว้ที่เลย
นี่ครับโอ้โหฮิโรคุงครับ
โอ้
เปิดไฟให้นะครับหลวงพี่เปิดไฟเป็นกรณีพิเศษเลยนะฮะ
อันนี้เปิดไฟนะครับ ชมครับชมครับ เดี๋ยว กราบสักการะตั้งจิตอธิษฐานอย่างดีเลยนะครับเพราะว่ามีจิตรกรรมฝาผนังแล้วก็มี องค์ที่งดงามมากเลยนะ
ใช่ครับ Herokungตั้งจิตอธิษฐานครับสมกับที่หลวงพี่อนุญาตให้เรามานะครับ
ต้องขอบคุณหลวงพี่ที่พาผมเข้ามา
ที่ Herokungกราบขอบคุณหลวงพี่ด้วย
กราบสักการะ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับอย่างเงี้ยเขาตะเวนไปทุกวัดนะครับหลายๆวัดที่ทั้งกรุงเทพต่างจังหวัดนะฮะแล้วก็ไปกราบพระ <laughs> ก็เลย
ช่วงนี้ยังไม่เปิดเทอมนะครับ
ยังครับแต่ว่าวันจันทร์นี้เปิดแล้วครับ ครับผม วัดหน้าพระเมรุใช่ไหมครับ ครับผม
วัดหนึ่งอยู่ปากซอย
ผมไปมาแล้ว2ครับวัดนางนองนี่ยังไม่ได้ไปครับก็วันนี้มาก็คิดว่าเอ๊ะจะได้เข้ากราบไหมพอดีต้องขอบพระคุณหลวงพี่มากๆที่เป็นกรณีพิเศษได้เข้ามาครับ
ได้มากราบสักการะ ใช่ครับมากราบสักการะ
โอ้โหผมเห็นแล้วขนลุกเลยเพราะว่าพุทธลักษณะงดงามมากๆนะ อ่ะHerokung ครับก็เอากราบ
ก็ ผมจะ
แล้วก็ขอบพระคุณหลวงพี่ด้วย
ขอบพระคุณมาก
ขอบคุณคุณนะครับที่อนุญาต
เดี๋ยวผมก็จะกราบสักการะ ได้มีโอกาสมากราบสักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ปางมหาจักรพรรดิ
ใช่ มีพระนามว่า
พระพุทธมหาชนกนะ
มหามาจนกนะครับผม1 ใน 3ของไทยนะฮะที่งดงามมากๆนะฮะ ต้องบอกก่อนว่า อิงตามพุทธประวัตินะฮะ
ที่วัดปทุมคงคาเลยครับ
ชมพูบดีสูตร
พุทธประวัตินะครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับไป
ที่บอกไปในวัดหน้าพระเมรุ
เดี๋ยวไม่รบกวนดีกว่าเพราะเดี๋ยวหลวงพี่ต้องทำกิจอีกนะครับผม
แล้ว
วันนี้ได้เข้ามาก็ถือว่าเป็นบุญแล้วนะใช่ครับผมครับสวัสดีครับนะฮะเราเดินมาได้รับอนุญาตเป็นกรณีพิเศษให้เดินมาใกล้ๆองค์ท่านเลยนะ
ผมกราบสักการะ สวัสดีครับ
โอ้โหงดงามมากๆเป็นพุทธศิลป์ที่งดงามรอบระเบียงคดใช่ไหม
คนไทย
Herokung ครับมี
ใช่ครับมีพระพุทธรูปประดิษฐานมากมายเลยฮะ
ใช่ครับมีพระนามแล้วก็มีคติธรรมเตือนใจนะฮะ
ใช่ครับ
นี่เป็นสำคัญนะครับ หลวงพี่ท่านนี้นะฮะ
ผู้ปฏิบัติในธรรม
หลวงพี่ท่านนี้ที่ได้กรุณาเราเป็นกรณีพิเศษนะครับหลวงพี่ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
เขาเขียนว่าผู้ปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขเลยนะฮะ
ใช่ครับผม
คือผมกับคุณพ่อเป็นผู้ปฏิบัติธรรมจริงๆเลย
ใช่ครับอันนี้คือพระอุโบสถที่Herokungได้เข้าไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับประดิษฐานพระพุทธมหาจักรพรรดิหรือ
ใช่อันมีพระนามว่าอะไรลูก
พระพุทธมหาชนกนะ
ใช่ครับHerokungเนี่ยถือว่า ได้มากราบ พระพุทธรูปเนี่ยพระมหาจักรพรรดิเนี่ยถึง2องค์สำคัญของไทยเลยนะ
เนื่องจากผมมีกุศลผลบุญมากเลยนะครับผมได้มากราบพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสันพระบรมไตรโลกนาถแล้วก็พระพุทธมหาจักรพรรดิหรือพระพุทธมหาชนกเลย
วันนี้นะฮะHerokungก็คือได้มากราบที่วัดปทุมคงคานะฮะ
วัดปทุมคงคาเลย
ราชวรวิหารนะฮะ
ใช่ครับ
นี่นะฮะนี่คือหลักใหญ่ใจความสำคัญเลยนะฮะของวัดแห่งนี้นะฮะซึ่งมีโบสถ์วิหารที่Herokungได้เข้าไปในกรณีพิเศษ
และพระพุทธรูปตัว รอบเนี่ยมีพุทธลักษณะที่งดงามแล้วก็มีคติธรรมแฝงด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
คือที่ผมทำเสียงอย่างเงี้ยเพราะผมตื่นเต้นมากครับในการมากราบสักการะ
ตื่นเต้นครับเพราะว่าจริงๆตอนเรามาเนี่ยเราไม่คิดอยู่แล้วว่าเราจะได้เข้าใช่ไหมลูก
หลวงพี่ท่านบอกว่าเปิด4 โมงเย็นนะ แต่นี่เป็นกรณีพิเศษที่ได้มากราบสักการะพระพุทธรูปสำคัญเลยนะ
ใช่ครับวันนี้Herokungก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะเพราะว่า
ใช่ครับ
คือเราต้องบอกจริงๆเลยว่ามาไม่ว่าจะเป็นเพราะผลบุญนะฮะแล้วก็หลวงพี่ที่กรุณา
ที่ผมได้ไปกราบสักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่มากมายนะครับ